ถ้ามีคนมาถามว่าเราหัวเราะเป็นไหมผมว่าถ้าจะมาถามแบบนี้ตีหัวจะดีกว่า <laughs> จะบ้าละใครจะหัวเราะไม่เป็นนะทุกคนหัวเราะเป็นหมดนะและผมก็เชื่อว่านะทุกคนรู้ว่าการหัวเราะมันดีกว่าที่เราจะมานั่งเครียดนะมานั่งอมขี้ฟันให้ความดันมันขึ้นเฉยๆนะแต่ก็มีหลายคนนะครับยังไม่รู้นะว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองเป็นคนที่ยิ้มง่ายยิ้มเก่งหัวเราะได้ในทุกๆสถานการณ์นะแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่าเราจะหัวเราะได้ในทุกๆสถานการณ์ขนาดนั้นนะถ้าทำได้ในทุกๆสถานการณ์ผมว่ามันอาจจะเข้าขั้นเลยหัวเราะได้แม้กระทั่งงานขาวดำพ่อเสียเมียตายนะหรือว่าอันสุดท้ายนะบางคนอาจจะยิ้มได้ก็ได้ ผมก็พูดเล่นนะเอาเข้าจริงๆนะชีวิตคนเรานะมันสั้นนะเกินกว่าที่เราจะมาโกรธจะมาเครียดจะมาเกลียดซึ่งกันและกันและวิทยาศาสตร์นะก็บอกแล้วนะว่าเราสามารถหัวเราะแบบ ดังๆนะ ไม่ใช่บ้าแน่ๆนะแต่ต้องมีสาเหตุ ไม่ใช่ว่าหัวเราะแบบไม่มีสาเหตุนะนึกจะขำก็ขำนะหัวเราะถลำไหลไปทั่วนะแบบนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันนะ ถ้าคุณอยากจะเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนที่อารมณ์ดีมีอารมณ์ขันยิ้มง่ายยิ้มเก่งนะคุณต้องเปลี่ยนสิ่งที่เฮ้ยเปลี่ยนอะไรนะเปลี่ยนคำถามนะเปลี่ยนคำถามเพื่อเตือนสตินะเฮ้ยบางคนอาจจะบอกเฮ้ยเราสติไม่ดีนะ <laughs> สติเรายังดีนะเป็นการเตือนสติเพื่อควบคุมตัวเรานะ ถามตัวเองเวลาที่เราเครียด ถามเลยนะ เวลาที่เราเครียดเวลาที่เราเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างนึงเอ้ย เราเครียดเราได้อะไรนะผมเวลาเจอเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งถ้าจะทำให้มันเครียดมันก็เครียดได้นะถ้าจะทำให้เรายิ้มจะทำให้เราหัวเราะมันก็หัวเราะได้นะผมก็ถามตัวเองนะเราได้ประโยชน์อะไรจากการที่เราเครียด เมื่อเรารู้แล้วนะผมก็เปลี่ยนอารมณ์เลยทำให้ตัวเองยิ้มทำให้ตัวเองหัวเราะได้นะทุกคนก็สามารถทำได้เช่นกันนะเราจะไปเครียดทำไมเวลาที่เราเครียดเราได้อะไรรู้ไหม หนึ่งเราได้ความเครียด ได้หน้าตาอันบูดเบี้ยวบึ้งตึงนะนี่ขนาดตึงนะยังเป็นแบบนี้นะแต่ถ้าไม่ตึงผมเองก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นสภาพแบบไหนนะ อย่าไปโกรธอย่าไปเครียดอย่าไปเกลียดกันเลยนะเมื่อเราเจอเหตุการณ์ที่จะทำให้เราเครียดให้เราตั้งคำถามนะเพื่อก่อให้เกิดปัญญาแล้วเปลี่ยนอารมณ์นะมองโลกในแง่ดีเราหัวเราะกันดีกว่าเรายิ้มกันดีกว่านะแค่นี้ง่ายๆนะครับก็จะทำให้เราเป็นคนที่ยิ้มง่ายยิ้มเก่งจะทำให้เราเป็นคนที่อารมณ์ดีได้ตลอดเวลาเอาเข้าจริงๆนะครับหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะประโยชน์ของการที่เรายิ้มง่ายยิ้มเก่งหัวเราะแบบง่ายๆนะได้ในทุกๆสถานการณ์อะไรด้วยไหมว่าจะเป็นกระตุ้นภูมิคุ้มกันของตัวเองนะครับเลือดลมไหลเวียนได้ดีนะมีความสุขนะและที่สำคัญเนี่ยไม่แก่ง่ายด้วย <laughs> อันสุดท้ายเนี่ยผมว่าหลายคนอาจจะชอบนะโอ้มันเยอะแยะมากมายสารพัดนะครับเวลาที่เราอารมณ์ดีมีอารมณ์ขันเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราเครียด เปลี่ยนคำถามตั้งคำถามเพื่อก่อให้เกิดปัญญาเราเครียดแล้วได้อะไรเราเครียดแล้วได้ประโยชน์อะไรจากความเครียดนะแล้วคำตอบมันก็จะอยู่ในตัวคุณนั่นแหละนะเราเจอกันใหม่นะครับผมอาจารย์บอลอุทิศวิลาสีสวัสดีครับ